สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย ค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำจากมะยมค่ะ นั่นก็คือน้ำพริกมะยมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากช่องของป้าด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีดังนี้นะคะ เป็นมะยมค่ะ ซึ่ง เอ่อ เอาแต่เนื้อนะคะ ไม่เอาเม็ดค่ะ อันนี้ป้าก็ฟานเอาแต่เนื้อนะคะ พริกขี้หนูค่ะ กระเทียม กะปิเผานะคะ น้ำตาลปี๊บ กุ้งแห้ง มะเขือพวง น้ำปลา จะใส่หรือไม่ใส่ก็ต้องลองชิมรสกันดูก่อนนะคะ แล้วก็ผักก็ตามชอบเลย ของป้าก็จะมีปลาทูนะคะ ชะอมชุบไข่ทอดนะคะ และมีสะเดา มะเขือ ผักกาดขาว มะระค่ะ ไปเก็บที่ต้นคุณยายมาลูกหนึ่ง <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราไปลง ลงมือโขลกน้ำพริกกันค่ะ ค่ะ เริ่มจากกุ้งแห้งของเราก่อนนะคะ เพราะว่าเขายังเป็นตัวอยู่ค่ะ จะเอาไปปั่นก็ได้นะคะ ค่ะ พอกุ้งแห้งของเราพอแหลกนะคะ ก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ พริกขี้หนูค่ะ ตามชอบเลยนะคะ หืม พริกกับกระเทียมนะคะ จะฉุนขึ้นมาเลยแหละค่ะ อันนี้ป้าก็จะตามด้วยมะยมไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าใส่กะปิไปเดี๋ยวจะโขลกไม่ค่อยได้ โขลกให้เขาพอแหลกนะคะ ให้มีความเปรี้ยวออกมาค่ะ ค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยกะปิที่เราเผาไว้ค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ทีนี้ก็โขลกให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสดูค่ะ ต้องใช้วิธีเบาๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกระเด็นค่ะ ความเปรี้ยวน้อยไปนิดนึง ป้าก็จะใส่มะยมที่เหลือลงไปค่ะ ชิมชิมรสดูแล้วนะคะไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยค่ะ อร่อยมากๆ ถ้าท่านใดต้องการให้มีน้ำนะคะ ก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปได้นิดหน่อย แต่ทีนี้ป้าชอบแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่มะเขือพวงลงไปตามชอบค่ะ จะเอาไปบุบและแช่น้ำเกลือก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้ป้าจะทานเลยก็บุบลงไปเลยอย่างนี้ ค่ะ ว้าว อร่อยจริงๆค่ะ ขอบคุณน้องที่แนะนำมานะคะ เพื่อนๆในเพจ Facebook ค่ะ แนะนำป้ามานะคะ ป้าก็ลองทำทานเป็นครั้งแรกนะคะ อร่อยมากมาย <laughs> อร่อยจริงๆค่ะ มะยมที่ใช้ควรเป็นมะยมที่แก่นะคะ ถ้าอ่อนเขาจะฝาดค่ะ อืม อร่อยสุดๆเลยอะ ป้าบอกสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เวลาเสิร์ฟนะคะ ก็โรยพริกลูกโดดไปนะคะ นี่ค่ะ ลองทำรับทานกันนะคะ ช่วงนี้มะยมก็หาง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีการเก็บก็คือเราจะฟ้านแบบที่เราเราตำน้ำพริกเนี่ยนะคะ แล้วก็แช่ฟรีซไว้ก็ได้นะคะ ก็เก็บไว้ใช้ได้นานเช่นกันค่ะ เมนูนี้อร่อยจริงๆค่ะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ